ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บหนึงเดี๋ยวให้น้องเพิ่นไหนตั้งขากล่องก่อนจะได้อัดน้ำกันหลายๆกล่องเนาะคะเนาะ
ครับผม ครับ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 
อ่ะค่ะ เอาเราสู้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงเนาะค่ะ
เอ่อ
โทรมาจากไสค่ะ
จากอุบลครับ
จากอุบล เคยโทรหาเจตังแล้วได้เนาะ
ครับผม แม่นอยู่ครับ โทรหลายเทื่ออยู่
ค่ะ วันนี้โทรหาจักเทือแล้วก็ฮะ
ครับ โอ้เป็นหลายหลายสายเลย
แม่นบ่
แม่นครับวันนี้
อัน
คิดว่าเกียรตังว่างๆนะครับ
อ๋อ โทรมาเพราะว่าอยากบอกตัวเลขโชคลาภแมันบ่คะ
แมนแมนแมนครับ
ค่ะ
เอ่อกรณีนี้นี่ที่ที่ผมที่ตั้งโจทย์ไปอยู่สองไอ้ย้อนหลังอยู่สองสองสองเทือ
ค่ะ ค่ะ เอาเว้าอันเว้าดังๆหน่อยเด้อค่ะย่านนั้นเพิ่นบ่ได้ยินย่านแฟนคลับเพราะว่าอัดมาบ่ได้ยิน
เอ่อ ครับครับ ครับ
ค่ะขออันอัดจัก
เออโจทย์โจทย์มันน่ะนะมีโจทย์อยู่นี่ครับ
ค่ะ
โจทย์แต่ละงวดอ่ะ
ค่ะ
ผมผมเฮ็ดไอ้ไอ้เลขสูตรนะครับ
ค่ะ
ที่นี่โจทย์โจทย์แรกเนี่ยเอ่องวดงวดไอ้สองสี่อ่ะ
ค่ะ
งวดสองสี่อ่ะเอ่อไอ้เขาปากกามาเขียนเลยครับ
พ่อบุญธรรมเอาเขียนนะ
ครับ
เป็นเลขสูตรเหรอครับ เป็นเลขฝันครับ
เลขเลขสูตรครับ
เป็นเลขสูตรนะครับ
เลขคำนวณครับ ครับครับผม
ครับ
สูตรคิดคำนวณ แต่เอาอันไม่จิกมากอยู่ในรถไหมสีนั่นเอาว่างไว้ก่อน เออเดี๋ยววางแปะไว้ก่อน เอาขากล่องมานํอยู่หันเอามาตั้งไว้เลย เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับเปิดไป
อ่า
เปิดไป
โอเคค่ะ
เสร็จนะครับ
ครับอ่า
ค่ะ อันนี้คือเลขสูตรเนาะค่ะเนาะ
อ่าตัวเลขคือคืองวดสองสี่อ่ะ
เลขสูตรแมันบ่ค่ะ
ครับผม
อันนี้
แม่นครับเลขสูตร
ซ้ายนี่มาจากอุบลเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ เลขสูตรนี่เฮ็ดมาโดนปานใดล่ะคะ
อ่า ผม ถูกมาตั้งแต่ไอ้หกหนึ่งปะครับ
ถูกมาตั้งแต่หกหนึ่งที่นี่อยากถามว่าอันเลขสูตรนี่
แม่น
มันมีจักคู่คะ
อ่าก็บ่หลายไอ้ประมาณหาหางครับ
หาหางบัดนี้ส่วนมากมันเข้าบนหรือล่างคะ
มันแบบไอ้ตอบบ่ได้ว่ามันติดตัวใดเป็นบนหรือล่างนะครับแต่ส่วนใหญ่มันส่วนมากมันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าคันเฮาเอ่อได้มานี่เฮาต้องแบบไปกลับบนล่างสิบ่
แม่นครับ
อ๋อ มีอยู่หาหางมันบ่
อ่ายกตัวอย่าง ผมที่ผมผมจะมีตัวตัวอย่างให้ว่าว่าว่าเอ่อเอ่อยังยังงวดงวดไอ้สองสี่อ่ะ
ค่ะ
เอ่อเขียนเอาปากกามาเขียนด้วยครับ
ค่ะเอาโอเคค่ะ เดี๋ยวเว่าเห็นเลยเดี๋ยวแอดมินอันบุญธรรมเขียนให้ค่ะ
ครับผมแปดเก้าศูนย์ครับ
เขียนนะแม่จากอันอุบลอุบลข้างบัว
แปดเก้าศูนย์
ครับผม
หัวนะ
แล้วก็เขียนใส่ลงมาอีกครับหนึ่งสองครับ
เดี๋ยว ค่ะ FC จากอุบล
แปดเก้าศูนย์เหรอครับ
ครับผม
แปดเก้าศูนย์
อืม
ครับผม แล้วก็ใต้ลงมาก็เป็นเอ่อเขียนใต้ใต้ใต้แปดเก้าศูนย์
ครับ
มันจะเป็นหนึ่งสองครับ
เป็นสองเหรอครับ
หนึ่งสองครับ
หนึ่งสองครับผม
ครับผม แล้วเขียนเขียนถัดลงมาอีกครับที่หกครับ
สี่หกนะครับเนาะ
ครับผม แล้วก็หนึ่งสองอีก
หนึ่งสอง
ครับนั่นแหละนั่นแหละตัวคือตัวเลข
ครับ
แล้วก็ว่ามันมันมันออกสองสองสองครับไอ้ไอ้หนึ่งเก้านะครับตัวนั้น
ครับครับ
แล้วงวดต่อไปงวดไอ้งวดไม่หันที่ผ่านมาครับ
อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างเหรอครับนี่ครับ
แมนแมนแมนมันเป็นโจทย์ที่คือ
ครับครับผม
แล้วเดี๋ยวผมจะสรุปไอ้ตัวตัวท้ายให้
อ๋อโจทย์
ครับ เป็นโจทย์นะครับเนาะ
ครับเป็นโจทย์ครับผม อ่าเจ็ดแปดเก้าครับ
เจ็ดแปดเก้า
ครับศูนย์หนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่ง
สามห้า
สามห้า
ห้าหกครับ
ห้าหก
ครับ นั่นแหละ มันมันมันออกจากไหนกับในหลังนั้นตามตัวเลขอะครับ
ครับ
แล้วงวดงวดงวดไอ้ที่ไอ้สิบหกเมษายนนี่นี่อีกตัวหนึ่งครับ
ครับสิบหกเมษาครับ
ครับอ่าสองสามสี่
สองสามสี่
ครับห้าหก
ยังเอาครับเก้า
ห้าหกห้าหกครับ
ห้าหก
ห้าหก
ห้า
ห้า
ห้าหกครับห้าหกครับ
หกห้าหก
ครับ
แปดแปดศูนย์
แปดศูนย์
สามสี่
สามสี่
ครับ แล้วแล้วเนาะครับ
เสร็จแล้วครับ มีเดี๋ยวผมทวนเลยสองสามสี่ห้าหกแปดศูนย์สามสี่นาะครับเนาะ
อ่า ครับผม ที่นี่เลขผมมันมันมันสีโบโบอยู่อยู่หลักไอ้ไอ้ในจำนวนที่ที่เขียนมาทั้งหมดอ่ะ
ครับ
ไอ้สี่แถวอ่ะ
ครับ
มันมันมันจะออกของมันตกตลอดเลยครับ ว่ามันจะเป็นตัวเด่นตลอดได้มันเด่นตลอดไหมหมายถึง มันจะอยู่ซ้ายหรือขวา มันมันอยู่ตำแหน่งเดิมยังอ่าสี่หก
ครับ
หรือหนึ่งสองอ่ะ มันจะบ่อยู่ตำแหน่งเดิม มันจะไปลักหน่วยลักลักสิบลักหน่วยลักสิบสี่ออกไปยังครับ
ครับ
นี่ผมจะฟันตรงว่าเลขตัวนี้มันจะเป็นตัวไหนนั่น
ครับ
อ่า มันมีสี่มีหกมีแปดครับ
มีสี่มีหกมีแปดนะครับเนาะ
ครับผม
สี่หกแปด
ครับ
ให้คุณพ่อจับคู่
ครับสี่หก
สี่หก
อ่า แล้วก็แปดหกครับ
แปดหก
แปดสี่ครับ
แปดสี่ป่ะครับ
ครับผม แล้วมันมีตัวกันอยู่ไอ้สี่เจ็ดครับหกเจ็ดครับ
มีตัวกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ตัวกันสี่สี่ยังเหรอครับ
สี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ดสี่เจ็ดก็หกเจ็ด
สี่เจ็ด กับหกเจ็ดนาะครับเนาะ
แม่นครับคันคันอ่าเลขตัวนี้วิ่งได้เลยครับนี่สี่สี่หกแปดเลยครับ
อ๋อที่ตัวต่างครับ
ล่างบนรับประกันได้เลยครับ
ตัวหัวข้างบนนะครับเนาะสี่หกแปดครับ
แม่นครับ แม่นครับก็ ก็ก็เอ่อให้ให้เบิ่งโจทย์ตามที่ผมเฮ็ดไปให้นั่นมันมันมันสิมันอยู่ตำแหน่งเดิมไง
ครับ
คือคือที่มันออกไปแล้วอะอยู่ซ้ายก็บ่เอาซ้ายอยู่ขวาก็โยกมาทางซ้ายนะ
ครับ แต่ในงวดสิบ
มันสิโยกเป็นแนวนั้น
สิบหกเมษายนนี่คุณพ่อก็ให้สี่หกแปดนี่เนาะครับเนาะ
ว่า แม่นแม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
แต่ก็ให้มาเป็นสี่หกแปดหกแปดสี่แม่นนี่นะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
ก็มีตัวกันอยู่สองชุด ก็มีสี่เกตกับหกเกตแม่นบ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับครับ
แล้วคันจังไดก็บ่ยากหรอกผมขิงแนวทางให้ตลอดนะครับ
ค่ะขอบคุณหลาย
ครับผม
ๆ ค่ะ เดี๋ยวมึงแอดมินอ่านเนี่ยเออเดี๋ยวนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็คือจาก FC อุบลนะคะท่านผู้ชมนะคะ เพิ่นกับมีเอ่อน้ำใจมาแบ่งปันนะคะ โชคลาภนะคะ เพราะว่าถูกมาตั้งแต่พศเท่าใดก็จะว่าหกหนึ่งติ
ครับ
พศหกหนึ่งมันหลายปีเท่าได้นี่
โอ้ยผมก็มันมันโสูสูตรแบบว่ายังไงล่ะ มันมันมันอยู่ตำแหน่งเดินคือคือคือปรับปรุงสูตร สูตรเจ๊จังไดมันก็มันก็เข้านะครับ
อ๋อแสดงว่าเจ้าเฮ็ดสูตรมาดนมันนี้มีการแก้ไขปรับปรุงวิเคราะห์สูตรที่แบบมีความแม่นยำสูงแม่นบ่นี่
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋องวดเมื่อกี้นี่ทำสูตรออกมาเข้าไหมคะ
นั่งนั่งคำนวณสมมุติ เข้าอยู่ครับนี่ก็ก็ผมผมได้นำอยู่
เข้าเข้าตัวไหนเข้าตัวไหนบนหรือล่าง
ศูนย์หา ล่างศูนย์ห้าครับ
อ๋อ เข้าล่างศูนย์ห้าแม่นบ่
ครับ
เข้าตัวตรงหรือตัวกลับคะ
นะครับ มันมันสีไว้ใจบ่ได้หมายถึง ผมได้ศูนย์ครับศูนย์หนึ่งครับสามหาไงผมผมผมก็เอา
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเบิ่งตัวอย่างใส่เอฟโจทย์โจทย์ผมที่ให้ไป
ค่ะอ๋อ
นี่ นั่นแหละ
ก็เลยแบบว่าเอาตัวเลขที่ได้มาตามตัวอย่างนี่บางเทื่อได้มาแล้วก็คือดึงหากันเอาบ่
แม่น แม่นครับ
จับคู่อีกทีหนึ่งบางทีที่ให้มานี่อาจจะไม่เข้า
แม่น
แต่เราต้องพิจารณาอีกรอบใช่ไหมคะ
มันแม่นแม่นครับ ประมาณนั้นนะครับพอผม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 บ่เบิ่งบ่สอดหรอก
อ๋อ ขออนุญาตเด้อค่ะ FC ซื้อหยังน้อ
ให้ให้ FC ทั้งหลายน่ะให้ FC เพิ่นนั่นแม่นครับ
F FC ซื้อหยังคะขออนุญาตถามได้บ่ตอบได้บ่
อ่าชื่อชื่อพอชื่อปือครับ
พ่อปือ
แม่นครับ ผมอายุตั้ง
คุณพ่อปือนะคะ จากจังหวัดอุบลนะคะ
ครับผม
อยู่อำเภออันหยังเนาะจังหวัดอุบล
อำเภอเมืองครับ
อยู่อำเภอเมือง โอ้ย บุญธรรมก็อยู่อุบลเด้อสิบ่ไปหาเจ้าบ่เนาะบ้านนี่คันเลขเขานี่
เหรอ ผมหมดแล้วอยู่บนเลยครับ
ฮะ
อยู่บนนี่ครับอยู่อำเภอเมืองนี่ครับ
เอาพี่น้องข่อยก็อยู่อำเภอเมืองเด้อ
เหรอ
แม่นบ่บุญธรรม
แมนอยู่แมนอยู่
ผมก็รู้แล้วผมก็ติดตามอยู่เป็น
บ่ค่ะ
เต็มที่ตลอดเลยครับ
โอ้ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ถ้าแม่นมีโอกาสคันเลขเขาอีหลีให้เจอกันได้บ่น้อ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
เนาะถ้าเลขเขาเนาะเธอแฟนคลับอยากเห็นตัวจริงวะอันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่มาอ่านฝากแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม ก็ผมก็มันมีไอ้เฮ็ดแบบเป็นจังไดล่ะอยากระบายน่ะนะมันมัน
โอ้
บ่มีไผเฮ็ดนำอยากระบายอีหลีนี่ผมอัดอั้นอยู่
เจ้าอยากระบายอีหยังเว้าให้ข่อยฟังอะดู
มันบ่มีไผผมผมนั่งอยู่นี่คนเดียวเนี่ยนั่งคิดคนเดียวผมมีไผมามามาแบบว่าจังไดล่ะเขา
โอ้ เจ้าอยากแบ่งปัน
เออคิดแต่เลขคิด
เจ้าอยากให้คนอื่นถึงย่ามาสิบ่
แม่นคิดแต่ แม่นกับประมาณนั้นครับ
โอ้ ขอบคุณหลาย ๆเด้อคุณพ่อปือ คุณพ่อปือเขียนซื้อแล้วไว้นะอย่าลืม เอ่อ คุณพ่อปืออ่านะคะ
ครับผม
ถ้าอยู่อันก็ไปอุบลดูอยู่เด้ ถ้ามีโอกาสจังอัน ทักทายเจอกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เธอมีโอกาสเธอตัวเลขมันเข้าอีหลีนะก็อยากให้เอ่อเฮ็ดให้แฟนคลับเบิ่ง
เออเดี๋ยวผม มันไม่ยากหรอกครับ แต่ว่าคันผมอนุโมทนาสาธุอยู่นี่นี่ผมผมผมโล่งโล่งอกเลยนี่ได้ได้คุยนี่แม่นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มัน
อืม
มันดัดท่านที่นั่นมานานแล้วครับ
โอ้อัดอันมานานแล้ว โอ้ ขอบคุณหลาย
นะ
ๆ เด้อ <laughs> อันเศร้าอัดอันแล้วบอกวันนี้ <laughs> ปล่อยตัวเลขแล้ววันนี้
โอ้ยโล่งโล่งโล่งแล้วครับโล่งแล้ว
นี่เฝ้าอ่านกัน ฮะ
โล่งแล้วโล่งแล้วครับโล่งแล้ว
โล่งแล้วเนาะแสดงว่าอันมีความรู้สึกว่าอยากเอาตัวเลขนี้มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชม แฟนคลับ FC อยากให้เขาถือมันบ่เดี๋ยวนี้
โอ้มันก็จังไงล่ะผมว่ามันอยู่คนเดียวก็มันมันไปเป็นไง้ก็ก็อยากให้มันถึงนั่นครับ
โอ บันนี้ขออนุญาตถามคุณพ่อปือนี่อายุเท่าไหร่คะ
เอ่อห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดเอาเสียงคือยังหนุ่มๆอยู่เนาะห้าสิบเจ็ด
ขอบคุณครับ
เอาคุณพ่ออยู่กับผู้ใดคะ ขออนุญาตถามเด้อตอบได้ก็ได้
อยู่กับแม่บ้าน อยู่กับแม่บ้านครับ อยู่กับแม่บ้านค้รับ
โอ จะพ่อได้ยินเสียงแม่บ้านอยู่เนาะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ ขออนุญาตเอาคลิปลงเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
กระสันก็คือแนวทางที่คุณพ่อให้มาเมื่อนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ในงวดวันที่เอ่อ 16 เมษายน พศ 2564 นะคะ เป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขแนวทางที่คุณพ่อให้มางวดที่แล้วคุณพ่อก็ได้ ก็ได้ได้หลายอยู่บ่พ่อได้หลายบ่
โอ้ยมันจังไงล่ะ ผมผมก็บ่ได้รัดไม่ตก
ค่ะ
มันจังไงล่ะ
แต่ถือว่าตัวเลขเขาแม่นบ่คะ
เออ มันมันตะเข่าอยู่ครับมันก็ใส่ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้ แสดงว่าพ่อมั่นใจในตัวเลขและอยากแบ่งปันนะคะท่านผู้ชม
แม่นครับ
สำหรับงวดวันที่ 16 เมษายน พศ 2564 ตัวเลขที่คุณพ่อปือให้มานะคะ 2 3 4 เดี๋ยวนะแอดมินสิทายท่านผู้ชมเบิงตัวเลขที่ให้มา 2 3อ๋อตัวเลขที่ให้มาก็
สองสามสี่ครับ
2 3 4 แล้วก็เอ่อ 4 6 8 นี่คือเป็นตัววิ่งใช่ไหม
ครับ แม่นครับ
สี่หกแปด
ตัวเด่นเลยครับเด่นเด่นเลยครับ ครับ
สี่หกแปดนี่เป็นเลขเด่นได้นะคะท่านผู้ชม
เด่นเด่นเลยครับ เด่นครับ
อ๋อ
เด่นเด่นเลยครับ
อ๋อ ปิดไว้ให้ยังไง
มันตัวเพิ่มเเขาทั้งสามตัวมันครับ
มันชุดพูน
เอา
ชุดนี่งวดวันที่สิบหกเมษายนเป็นชุดนี่สี่หกแปดนั่นแหละ
ครับ
อ๋อ ฟังนี่หมดบ่
ใช่ใช่
ครับ
เอาอันสองสามสี่ได้สนะ
เป็นเป็นตัวอย่าง
ฮะ
มา
เอาสองสามที่ตัวตัวเด่นเลย
ฮะ
งวดเนี้ยงวดเนี้ยจุดสองสามสี่แล้วห้าหก
เอาบุญถ้ำนี่จดยังบ่เข้าใจอยู่
โอ้เป็นนั้นนะ
มามาคอยสิเว้านี่เบิ่งขออนุญาตเด้อท่านผู้ชม
แปดศูนย์
โซกันเล็กหน่อยนะคะบ่ว่ากันเนาะ
ครับ
อ่าสองสามสี่นี่เป็นเลขเด่นใช่ไหม
ฮะ
ไม่มันมันมันเป็นมันเป็นจุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดศูนย์สามสี่
ค่ะ
ผมผมก็มาจับคู่ให้ไง
อ๋อ สองสามสี่อะไรสองสี่หกนี่พ่อบุญธรรมจดก็มีห้าหกแปดศูนย์สามสี่
มาครับไปกินข้าวครับ
สี่หกแปดหกแล้วก็แปดสี่แม่นบอกคะ
แมนครับครับ แมนครับแมนแมนแมน
โอ้แสดงว่าเพิ่นจดถืกอยู่นะคะ
ครับหมายถึงที่ที่เจ็ดแปดเก้านี่ย้อนหลังนั่นหมายถึงงวดที่แล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
เอาแสดงว่าตัวเลขที่ว่าสี่หกแปดนี่เป็นเลขเด่นเลยว่าว่าจังสันเถอะ
แมนแมนครับแมนครับ
สองสามสี่นี่ก็เป็นชุดเด่น
แมนครับ
ที่จับคู่ไห่มีห้าหกแปดศูนย์สามสี่สี่หกแปดหกแล้วก็แปดสี่ถูกบ่คะ
ครับผม
โอ้นี่นะคะ ท่านผู้ชมตามนี้เลยนะคะสำหรับคุณพ่อปือนะคะ ก็ฝากตัวเลขแนวทางโชคลาภมาแบ่งปันนะคะ ท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นเอ็ดถึงมาตั้งแต่พ่อสอเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแม่นบ่คะ
ครับผม
อ่าขอบคุณคุณพ่อหลาย ๆ เด้อค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สำหรับงวดนี้ก็ เดี๋ยวสิตามคุณพ่อเอ่อปือตอนะคะ
ครับผม
ในงวดเอ่อต่อไป
ครับ
เดี๋ยวรอเบิ่งว่างวดนี้ตัวเลขสิเขาบอนะคะคัน
ให้มันถูก ให้ให้ถูกทุกคนครับผม
ค่ะ ถูกว่าถูกจังไดก็สิขอติดตามตัวเลขของคุณพ่อปือนะคะ
ครับผม ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ มันใจว่าคุณพ่อ
เนี่ยครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชมอ่ะฝากไว้เป็นแนวทางขอบคุณคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางคุณพ่อปือแบ่งตัวเลขโชคลาภนะคะ ให้มาก็จะมีเลขเด่น 4 6 8 4 6 8 นะคะ 2 3 4 2 3 4 นะคะ ก็เป็นชุดเด่นนะคะ 3 ตัวบนนะคะ 5 6 5 6 8 0 8 0 3 4 3 4 นะคะเอ่อ4 6 4 6 แล้วก็ 8 6 8 6 แล้วก็ 8 4 นะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับ
ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ
ครับโอ้
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ
โอ้ดีกว่าบ้านผมหลาย